สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้วันหยุดก็มีเวลามาลง ชุดทีเด็ดให้ FC ได้ชมกันนะครับเป็นชุดเด่นรวมมิตรล่าง2ตัว มา1ตัวนะครับ ในงวดที่ผ่านมา4กับ3แอดเลือกเลข4มันมาเลข3นะครับ สำหรับชุดนี้เข้าต่อเนื่อง2งวดซ้อนนะครับ เป็นเลขวิ่ง2ตัวมา1ตัว สำหรับ สายวิ่งไม่ควรพลาดนะครับชุดนี้ เข้ามากกว่าหลุดนะครับ ก่อนที่จะไปดูตัวเลขในงวดนี้ก็มาฟังคำเตือนจากทางช่องกันก่อนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นด้วยความปรารถนาดีจากช่องเลขเด็ดนักคำนวณนะครับ ก่อนที่จะไปดู ตัวเด่น2ตัวนะครับในชุดรวมมิตร แอดก็จะให้ดูสูตร เด่นคู่ประกบ4ตัวมา 1-2 ตัวชุดนี้นะครับในงวดที่ผ่านมา 0356 มา2ตัวเลยนะครับมาดูกันว่างวดนี้จะได้เลขอะไรนะครับ สำหรับเลขวิ่ง4ตัวนะครับก็จะมีหลายสูตร ในงวดที่ผ่านมานำไปประกบกับอีกสูตรหนึ่ง ไม่มานะครับ สูตรเก่าสูตรเดิมก็ยังเดินดีอยู่ งวดนี้ได้257นะครับ ก็มาดูวิธีการคำนวณนะครับ เผื่อ FC ท่านใดที่ยังไม่มีสูตรจะได้แคปไว้ทำนะครับ ไปจับชนกับ สูตรอื่น สูตรอื่นก็หลุดไปนะครับ เดี๋ยวจะเลือกสูตรใหม่มาชนให้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับ มาดูในงวดนี้ ว่าได้เลข ที่มาของเลข2578นะครับ <coughs> นำหลักหมื่นบวกกัน2ครั้งนะครับ บวกหลักร้อย บน1ครั้งบวกหลักหน่วยบน2ครั้ง บวกหลักสิบล่าง3ครั้งนะครับ บวกหลักหน่วยล่าง1ครั้ง บวกหลักร้อย3ตัวครั้งที่1 2ครั้ง บวก หลักหน่วย3ตัวครั้งที่2 1ครั้ง บวกหลักร้อย3ตัวครั้งที่3 1ครั้ง บวกหลักสิบ3ตัวครั้งที่3 1ครั้ง บวกหลักหน่วย3ตัวครั้งที่3 3ครั้ง บวกหลักร้อย3ตัวครั้งที่4 1ครั้งสูตรนี้บวก4คงที่นะครับ4 3เป็น12ได้เลข2นะครับ6 2เป็น12ก็ได้เลข2 6 3 18ได้เลข8 5 2เป็น10ได้เลข0 9 2เป็น18ได้เลข8นะครับ8บวก8ได้6 6บวก0ได้6 6บวก8ได้4 4บวก3ได้7 7บวก2ได้9 9บวก7ได้6 6บวก8ได้4 4บวก3ได้7 7บวก2ได้9 9บวก9ได้8 8บวก4คงที่ ได้เลข2เป็นตัวแรกนะครับ สูตรนี้ x บวก3บวก2บวก1นะครับ2บวก3ได้5 5บวก2ได้7 7บวก1ก็เป็นเลข8นะครับ2 5 7 8ก็จะได้2578นะครับงวดวันที่1 สิงหาคมนะครับ2568 2578ถ้า FC มีเลข วิ่งตัวเดียวเด่นๆก็มาจับคู่กันได้เลยนะครับชุดนี้ มาดูชุดรวมมิตรล่างนะครับ งวดนี้ ได้8กับ2นะครับเดี๋ยวเขียน เด่น2 5 7 8ไว้ก่อนนะครับ2 5 7แล้วก็8นะครับ4ตัวนี้ ต้องมาแน่นอนอย่างน้อย1ตัวนะครับ เป็นงวดที่ เท่าไหร่ล่ะ งวดที่50ของสูตรนะครับ ใช้จริงเดินจริงนะครับสูตรนี้ เดินดีเลยทีเดียว เด่นรวมมิตรล่าง8กับ2ถ้า FC ท่านใดไม่อยากคิดมากก็นำมาจับกับตัวที่เหลือได้เลยนะครับ8กับ2แต่ตัวเลขมันจะเยอะ แอดก็จะนำไปจับกับสูตร เด่นล่าง สูตรฮิตสูตรดัง สูตรที่ได้126ในงวดที่ผ่านมานะครับงวดนี้ได้560นะครับ5 6 0เหมือนจะเอาให้ชมไปแล้ว ในคลิปแรกนะครับ สักครู่นะครับเปิดแป๊บหนึ่ง เป็นสูตรนี้นะครับที่นำไปจับชนกับ2ตัวแล้วไม่มานะครับ งวดที่52จะมาตามนัดหรือไม่นะครับ560ก็จะไปชนกับ ปักหลักหน่วยที่แอดชนไว้ให้นะครับ5กับ6ทีนี้ก็มาดูตัวจับคู่กันนะครับ560เอามาจับกับ8กับ2เลยนะครับจากเลขไม่ชนกันนะครับ ถ้าชน2สูตรนี้ก็จะชนที่เลข5นะครับ ถ้า8มาก็จับ85 86แล้วก็80นะครับ ถ้าชอบเลข2ตัวนี้ก็25 26แล้วก็20นะครับ สักครู่นะครับเดี๋ยวจับหน้าให้แคปนะครับ จะได้เอาไว้ดู ตอนหวยออกแล้วนะครับว่าจะเข้าหรือไม่นะครับงวดนี้ ชอบ8ก็เลือก8นะครับชอบ2ก็เลือก2บางที แอด ก็เลือก ฟันตัวเดียวมันฟันอาจจะไม่ถูกนะครับ สายวิ่ง50-50นะครับ8กับ2งวดนี้ แอดชอบเลข8นะครับ ถ้า2ตัวนี้มาจะมาที่หลัก10นะครับ8กับ2ถ้ามาจะมาที่หลัก10เลยนะครับงวดนี้ เพราะว่าหลัก10หลัก16ตัวนะครับที่ เคยลง ให้ชมประจำก็จะเป็น สูตรนี้นะครับ งวดนี้งวดที่ผ่านมาก็เข้าที่เลข6เป็นสูตร6ตัวนะครับ ที่นำไปจับคู่ชุดใหญ่หลักหน่วยหลุดไปนะครับงวดนี้ได้8 0 1 2 3 4ก็จะชนที่8กับ2ตำแหน่งหลัก10นะครับ ถ้ามาตามนัดทุกสูตร มาตรงๆแน่นอนนะครับ6คู่ ถ้าโป้งเดียวจอดงวดนี้นะครับ ฟันไปที่85เลขดังเลขเด่นใน งวดที่ผ่านมานะครับ85 ก็พิจารณา ถ้าชอบก็นำไปใช้ขัดใจก็ดูผ่านๆนะครับแอดก็ไม่ทราบว่าหวยจะออกอะไร ว่าไปตามสูตรถ้าทั้ง ชุดนี้ เดินต่อ ก็เอาแต้มเด็ดๆมาจับนะครับงวดนี้แอดยังไม่ได้รันแต้มนะครับ ก็ทำสูตรรวมมิตร ทั้งวันนะครับ เมื่อวานวันเสาร์ทำทั้งวันเลย ก็ได้ตัวเลขนี้ออกมานะครับเผื่อ FC จะรอนานกลัวว่า หวยเด็ดๆมันจะหมดก่อนนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านที่ติดตามรับชม โชคดีมีเงินล้านใช้เช่นเคยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมอีกครั้งนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ เด่นล่างชุดรวมมิตร2ตัวมา1ตัว8กับ2ฟัน8ตัวเดียวนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมอีกครั้งนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ